เข้า 71 ชุดงบน้อยอาจารย์คม 16 ตุลาคม 2564 จัดชุดนี้ คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง และเป็นแนวทางสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดีไปยังพี่น้องปองปายสุผู้สุคนนะจ๊ะ ก็มาพบมาพ้อกันคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะ กับชุดตัวเลขแนวทางของอาจารย์งวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2564 ซึ่งแม่มอญก็จะนำมาอัปเดตมาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้รับชมและรับฟัง เพื่อใช้เป็นแนวทางในการจัดซื้อจัดหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ ช่วงนี้ก็โค้งสุดท้ายแล้วค่ะท่านผู้ชม พบกับแนวทางชุดแรกแหกหมานกันเลยนะคะท่านผู้ชม สำหรับงวดวันที่ 1 เดือน 10 64 นะคะ แนวทางชุดงบน้อยเล่นชุดนี้ของอาจารย์คมนะคะ ก็ให้เข้าที่ 71 นะคะ ซึ่งเป็น 2 ตัวตรงๆนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมา เรามาดูกันที่งวดใหม่ค่ะ 16 เดือน 10 64 อาจารย์คมให้เล่นชุดนี้นะคะสำหรับคนงบน้อยชุด 3 ตัวค่ะ 974 274 และก็ 876 นะคะ ชุด 2 ตัวค่ะ 74 76 72 94 86 และ 87 นะคะ ชุดบนและล่างนะคะ แนวทางชุดต่อมาค่ะ เป็นแนวทางคู่โต๊ด 2 ตัวของอาจารย์นันลันลานะคะ ซึ่งก็ให้มาแล้ว 3 งวดติดนะคะ เข้าจะเป็นเข้าหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยนะคะ 3 งวดเลยค่ะท่านผู้ชม งวดวันที่ 16 ตุลาคม 2564 นะคะ ชุดคู่โต๊ดก็จะมี 9 9 6 และก็ 9 นะคะ ชนกันที่ 9 นะคะ หาหลัก 10 มาใส่นะคะท่านผู้ชม หากชอบชุดไหนก็จับมาวินได้นะคะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของแอดประเสริฐนะคะ คอยฝันว่าถืกเลขรางวัลที่ 1 1 หา 6 ตัวนี้สิมีบ่น้อเพิ่นว่าเนาะจ้ะ 09737 นะคะ อยากให้ฝันเป็นจริงเนาะค่ะ ชุดต่อมาค่ะเป็นแนวทางของควายนำโชคนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมาก็ยังไม่มานะคะสำหรับควายนำโชคค่ะ 16 ตุลาคม 64 ให้มาแล้วนะคะ สูตรใหม่บนและล่างให้มา 42 49 52 และ 59 นะคะ จะกลับมาทำผลงานได้อีกครั้งหนึ่งไหมก็มารอลุ้นกันนะคะสำหรับงวดใหม่นี้ค่ะท่านผู้ชม 49 และก็ 59 ก็เป็นเลขที่เด่นและดังตรงกับหลายท่านหลายอาจารย์นะคะสำหรับ 4252 52 ก็จะตรงกับแนวทางของแอดปัญญานะคะที่ให้เป็นชุดเน้นนั่นเองค่ะ แนวทางชุดต่อมาค่ะเป็นแนวทางชุด 3 ตัวนะคะซึ่งก็ให้เข้ามาแล้ว 2 งวดติดนะคะ รอดูกันว่างวดนี้ออกสื่อจะมาไหมนะคะท่านผู้ชม งวดวันที่ 16 เดือน 9 64 ก็เข้าที่ 935 ตรงๆนะคะ ส่วนงวดวันที่ 1 เดือน 10 64 เข้าเป็นคู่โต๊ดนะคะ 3 ตัวโต๊ดนั่นเองค่ะ 117 นะคะ เรามาดูกันที่งวดใหม่ 16 เดือน 10 64 ค่ะ ชุด 3 ตัวนะคะ ขออนุญาตท่านผู้ชมอ่านให้ฟังนะคะ 635 645 665 675 695 735 745 765 775 และ 795 นะคะ รอดูผลผลิตนะคะ ผลผลิตจะมาไหมนั่นเองนะคะ แนวทางชุดนี้อาจารย์อุทัยจันทร์มนตรีเป็นคนนำมาแบ่งปันนะคะ แม่มอนก็ไม่ทราบฉายาของอาจารย์นะคะ ขอบคุณแนวทางอาจารย์มากๆเลยก็แล้วกันค่ะ แนวทางชุดต่อมาค่ะ เป็นแนวทางของเฮียนันนะคะ เฮียนันก็ให้เข้ามาแล้ว2งวดติดนะคะ ตามที่เห็นมาค่ะ งวดวันที่ 16 เดือน 9 64 ก็ให้เข้าที่ 35 นะคะ งวดวันที่ 1 ตุลาคม 2564 เข้า 83 เป็นชุดล่างนะคะ 83 ตรงๆค่ะ แต่เฮียนันเขาให้มาเป็นชุด 3 ตัวเน้นชุดเดียวนะคะ เป็นแค่แนวทางเท่านั้น งวดวันที่ 16 ตุลาคม 64 นะคะ ให้ชุด 3 ตัวมาที่ 760 นะคะ หากชื่นชอบก็อย่าลืมตัด 2 ตัวกันนะคะ ต่อกันที่แนวทางของแอดวูดค่ะ 16 เดือน 10 64 นะคะ เป็นชุดล่างเด่นที่ 9 และ 4 ค่ะ ชุด 2 ตัวที่จับให้นะคะ 29 41 แล้วก็ให้เน้นไปที่ 89 และก็ 49 นั่นเองค่ะ เราก็มารอลุ้นกันนะคะ 89 ก็คือเลขมงคล 49 ก็ตรงกับหลายท่านหลายอาจารย์จะมาไหมสำหรับงวดนี้นะคะ เลขดังมากๆก็คือ 49 ไม่ว่าอาจารย์ท่านใดก็จะให้มาที่ 4994 นะคะ มาต่อกันที่แนวทางชุดบนของอาจารย์สุมาอี้นะคะ 16 ตุลาคม 64 ค่ะ บนนะคะวิ่งที่ 5 รองที่ 3 ค่ะ ชุด 2 ตัวเน้นนะคะ 53 51 52 58 ชุดรองค่ะ 03 01 02 และก็ 08 นะคะ ชุด 3 ตัวบนที่ให้เน้นค่ะ 353 351 352 และ 358 นะคะ ชุดรองค่ะ 803 801 802 และ 808 นะคะ ต่อด้วยแนวทางชุดล่างของอาจารย์สุมาอี้เช่นเคยค่ะงวดที่ผ่านมานะคะ เข้าที่ 8338 นะคะสำหรับแนวทางของอาจารย์สุมาอี้ค่ะ งวดใหม่ 16 ตุลาคม 64 ให้มาแล้วเป็นที่เรียบร้อย ล่างวิ่งที่ 4 รองที่ 2 นะคะ ชุด 2 ตัวล่างที่ให้เน้นค่ะ 42 49 40 41 ชุดรองนะคะ รองที่ 52 59 50 และ 51 นะคะ ต่อด้วยแนวทางของอาจารย์เทพพิทักษ์โชคค่ะ งวดวันที่ 16 ตุลาคม 64 นะคะหวยรัฐบาลออกวันเสาร์ค่ะ ชุด 2 ตัวนะคะ 68 46 01 และ 94 นะคะ ต่อด้วยแนวทางของแอดแพนแพนพารวยค่ะ ลงให้วันที่ 4 เดือน 10 64 นะคะ งวดวันที่ 16 ตุลาคม 64 เป็นชุดล่างตรงๆนะคะ 18 58 98 เน้นๆที่ 18 และ 81 นะคะ ล่างค่ะ กันที่ 15 ด้วยนะคะ ท่านผู้ชม หากชื่นชอบก็อย่าลืมที่จะจัดซื้อจัดหากันนะคะ ชุดต่อมาค่ะ เป็นแนวทางรัฐบาลไทยของเจ๊ฟองเบียร์นะคะ งวดนี้ให้มาที่ 68 นะคะ 2 ตัว ชุด 3 ตัวให้มา 468 นะคะ เป็นเลขชุดเดียวนะคะ เหมือนอย่างเช่นเคยที่เจ๊ฟองเบียร์เคยให้มานะคะ ผลงานก็เข้า 935 ตรงๆนั่นเองค่ะ และก็ 35 ตรงๆนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมาของเจ๊ฟองเบียร์ก็หลุดไปนะคะท่านผู้ชมเราก็มาตามดูงวดใหม่นะคะว่าจะมาไหมนะคะสำหรับชุดตัวเลข 68 แล้วก็ 468 ค่ะ และแล้วเราก็จะมาปิดท้ายกันที่แนวทางของหมอทำขวัญเพชรภูมินนะคะท่านผู้ชมแนวทางงวดวันที่ 16 เดือน 10 64 นะคะชุด 3 ตัวให้มาที่ 547 และก็ 947 นะคะชุด 2 ตัวค่ะจัดให้ที่ 4797 และก็ 57 นะคะแนวทางนี้นะคะแม่มอนเพิ่งเคยเจอมานะคะเห็นตัวเลขมันสวยดีก็เลยนำมาแบ่งปันนะคะ ชุด 4797 และก็ 57 ก็เป็นชุดตัวเลขที่สวยนะคะ ค่ะก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมและรับฟังค่ะหากมีผิดพลาดประการใดแม่มอนก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์ที่เอื้อเฟื้อข้อมูลแนวทางนะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ